จักก้อนครับนี่ จักก้อนแล้วนี่
200 200
โอ้ อีกมัดหนึ่ง มัดหนึ่ง เสียมัดหนึ่งว่าซั่น
201 ก้อนครับ
โอ้ มาไปงัวปะติ
เอา
นะครับ ทีมงานผู้บ่าวกาบังมาขนเฟืองครับมื้อนี้นะครับ เหลืออีกหลายอยู่ครับ ประมาณ 200 กว่าก้อน 200 กว่าก้อนนี่นะครับ อัดไว้ บ่ได้ขนจักเทื่อ ของเจ้าของนะครับผม พอให้ขนไปเนาะพี่น้อง ประโยชน์เด็กน้อยมันหยุดโรงเรียนพอดี น้องชายกับป้าป๋า ป้าป๋าผู้เลี้ยงเลย เดี๋ยวเบิ่งครับ สิล่วงหรือสิล่วง <laughs> มันทางมันก็ไปดีครับ มาที่ดีเลยครับ เบิ่งกันไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง มันจะเป็นแบบไหน
ไอ้สดบ่ ดึงมา ดึงมา มึงบ่ตายเว้ย เดี๋ยวเชือกจะขาด
ดึงธรรมดาละ ท้ายก็เถียวหันตัวนี้
เอา เอา
เอา
บ่ตายบ่ได้ เห็นสิขาด ผูกอยู่เนี่ย
นะครับ วันหยุดกะมาเฮ็ดเวียกจังซี่แหละครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่แล้วครับเนาะ นี่แหละของชีวิตของผู้บ่าวกาบัง เอาไป โอ้ มาต้นเดียวตัวนี้ หลายเติบอยู่เด้อนี่ ดูนะครับ วิธีผูกหูกระต่ายนะครับ
มันผูกหูหยัง หูหนูนี่ กระผูกกันละ วาดเอาปันเนี่ย
เอา เหยียบตีนกูว่า
โอ้ ฟากหัวหูกระต่ายพุ่น ทางนี้สิงวย เบิ่งเอาโลด
เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เดี๋ยวก็รู้กัน <laughs> สิไปจังใด
ก็รู้
มั่นใจประมาณ 100 เปอร์เซ็นต์ พอดี
200 ก้อนเนาะสู
200 ก้อนแล้วเบิดนี่ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นี่
50
โอ้ 50 ขึ้นอยู่นี่
เอาไป
ไป ลุย เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่ง มึงอย่าปาดินเด้อ นะครับ ถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งหนทางมันก็ได้ มันนี่ปุ้ย ไม่โยนนะวะ ฮะ ไม่โยนนะวะ ห่วย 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 โอ้ รอดแต่ละซ้ำนี่ ระวังให้ดีเด้อมึง เอาละครับ เอาละครับ รอลุ้นกันพี่น้อง เบิ่ง ลองเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งหนทางมันก็ได้ ตัด ตัดคันนี้นะ เราไปอู้ล่ะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ก็โยนแฮงเด้อวะ นั่นแหละครับ แบ็คโคตรใหญ่ครับ บอสใหญ่ บอสใหญ่มาบ่มีปัญหา เอาละ เอา ลุ้น ลุ้น เอาละครับ เอาละครับ ไหววะนี่ ไหววะนี่ ไหววะ ไหววะ เออ เออ ไหว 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 ไปได้ ไปได้ โอ้ย ผ่าน ผ่าน โอ้ย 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 เรียบร้อยดี เอาละครับ บอสใหญ่มาเนี่ย เรียกไว้โพด โอ้ เอาละครับ คนรอบสองนะครับพี่น้อง โอ้ย
ออกไปหันเนาะ
บอกแล้วทางมันบ่ดี เอาละครับพี่น้องครับ ม่วนครับพี่น้อง มื้อนี้ บอสใหญ่มาก โอ้
บอกแล้วทางนี้มันสิงวย เอาหัวตายเห็นอยู่งวย เพียงก่อนยังยุ่งนะว่ะ
เอา ขนครับ ซ้ำนี่ว่าครับพี่น้อง ขนเฟี้ยงช่วยกันก่อน เอา ฟังบอสเบิ่งบัดนี้